ก็สวัสดีกัน ยามเช้าอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องลุงทองกะ พาพี่น้องมา เบิ่งปลาเขาอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ออกห่วงเพิ่มขึ้นเนาะครับผมข้าวมะลิน้อยเฮา นะครับผมข้าวก็ขอร้อยสิบห้านะครับพี่น้อง แสงแดดแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ แสงแดดจ้าๆเลยครับผมมีลมพัด เย็น น้อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เอ้ยจังไดก็ขอให้ ไอ้ หยุดตกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ นะครับผม เขาเริ่มออกห่วง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมเขาหอมดอกมะลิของลุงทองเนาะ ครับผม ลุงทองก็สิได้มาขัด พันเขาน้ำพี่น้องเนาะครับผมว่าหูสึกว่ามีเขา ปุ่นมาเนาะครับผมเป็นเขา น่าจะเป็นเขาไรเบอรี่พี่น้องเม็ดดำๆเนาะครับผมน่าจะมากับหลุดเกลียวเนาะพี่น้อง น่าจะมากับหลุดเกลียวเพราะว่าเขตบ้านลุงทองก็มี คนเพิ่นใส่เขาไรเบอรี่ จำหน่ายเนาะครับผม แต่เพิ่นบ่ได้ใส่มือเกี่ยวเนาะครับผมเพิ่นใส่หลุดเกี่ยว เนาะครับอาจสิมาปุ่นอยู่กับเขาลุงทองอยู่ลุงทองก็เนี่ยเห็น ก็หลายห่วงอยู่พี่น้องเนาะครับผม ลุงทองก็สิได้มาหนีบหนีบออกจ้ามเพิ่นบ่ทันได้ใส่ น้ำนุ่มเนาะพี่น้องครับผม อืม พอกันยามเช้าอากาศ ที่มี ลมพัดเอื่อยๆกับแสงแดดจ้าเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องกับลุงทองก็ได้ ไอ้ปล่อยน้ำออกจากปลาเขาแล้วเนาะครับผม นะครับปล่อยน้ำออกจาก จากปลาเขาเลย นะครับผม ป้องกัน อยู่สองอย่างเนาะครับผมลุงทองกับป้องกันเขาล่มแล้วก็ ป้องกันเขา เป็นข้อล่วงเนาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นดูดสารอาหารขึ้นข้อห่วง ข้อห่วงแห้งเนาะครับผม ปกติให้ข้อห่วงบ้างเนาะครับผมข้อห่วงเขาห้อบ้าง บานนี้หลังจากลมพัดลมหยังกะข้อห่วงกะสิหักเนาะพี่น้อง พอจะข้อข้อห่วงหักกะเป็นเชื้อโรคเนาะครับผมเขาไปกิน ในข้อห่วงเขาเห็นให้เขาเป็นดอกขาวขาว ก็เสียหายเนาะพี่น้องอ่ะกับประมาณนี้แหละครับผม ความหนักหน่วงกะ หนักไหวเนาะพี่น้องคอกลมไหวแห้งครับผมกะ ขอสวัสดีจำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ